สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> เห็นชัดไหมครับ ขออนุญาตใส่แว่น สวัสดีทุกท่านนะครับ ตื่นเต้นมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี อย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจ ขอบคุณทั้ง หกพัน คนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงก็ได้รับการอนุญาตจากแพทย์สามารถสื่อสารได้ครับ แต่ยังอยู่บนเตียงอยู่นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้อง ต้องบอก ตื่นเต้นตรงที่แบบหายไปนาน หายไปนานจากการสื่อสาร นะครับ คิดถึงทุกๆคนแล้วก็ มันเป็นวิกฤตชีวิตที่แบบ ที่สุดแล้ว ถ้าคุยไม่สะดวกก็ขออภัยนะ มีเลื่อนไปเลื่อนมาบ้าง เพราะว่ายังอยู่บนเตียงครับ <coughs> ขออนุญาตอัปเดต เอ่อ ตอนนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าอาจจะคุยได้ไม่ไม่นาน <coughs> ก็คือตอนนี้ พ้นวิกฤตแน่นอน นะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับคุณหมอ consult แต่ว่า คำว่าพ้นวิกฤตคือแน่นอน แต่ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไป เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยมันเกิดขึ้นเร็วมากกับชีวิต แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ นะฮะ ก็ ถ้าพูดถึง นะครับ การเจ็บป่วยครั้งนี้ก็ถือเป็นขั้น โคม่าครับเพราะว่าทางแพทย์วินิจฉัยให้เป็น นะครับขั้นโคม่า ไม่เช่นนั้น จะไม่ เข้าถึงการบริการบางส่วนเพราะว่ามันฉุกเฉินจริงๆครับ เอ่ออย่างแรกเลย ก็คือ ผมติดเชื้ออะไรครับ ผมติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย ที่มีส่วนผสมค่อนข้างแปลก นะครับแล้วก็เร็วมาก วันที่เข้ามา แย่มาก ทั้งสั่นทั้งหนาวทั้งเจ็บ เจาะ เจาะเท่าไหร่ก็หาเส้นไม่เจอเพราะว่าเส้นหด ก็เจาะกัน ทุรนทุราย เสร็จเรียบร้อยไม่ดีขึ้น ก็ไปปฐมพยาบาลอยู่ชั้นยี่สิบ เป็นห้องพิเศษ ประคองจนถึงเช้าอาการไม่ดี ความดันตกลงมาเหลือ น้อยมากออกซิเจนเหลือ ก็จำได้นะครับมีเจ็ดสิบ ซึ่ง ต่ำและจะต่ำอีกมันก็ไม่รู้คืออะไรเอ็กซเรย์ก็หาไม่ได้ ให้นอนคว่ำให้อัด ความดันก็ตก ก็เลยต้องเอาเข้าอุโมงค์ ทีซีสแกนด่วน นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับปอด กันแน่ โชคดีที่คุณหมอต้องให้เครดิตนะโรงพยาบาลปิยเวช นะฮะตัดสินใจเร็วมากโดยเฉพาะผู้ใหญ่ต้องพูดชื่อแกนิดนึงนาย นายแพทย์วิทิตอรรถเวชกุลแก ตั้งทีมแบบช่วยเต็มที่ แล้วก็ เข้าอุโมงค์ ดึงผมไม่รู้ว่าผมไปไหน รู้ว่าหลับตาอย่างเดียวไม่รู้อะไร ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ขึ้นลิฟต์ไปไหนลงไปไหนไม่รู้ไปอยู่ใต้ถุนไหน แต่รู้ว่ามีคำสั่ง ให้เข้าอุโมงค์ แล้วพูดแล้วก็ปัดแล้วก็ยังไงนอนนิ่งๆอีกเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือน เจาะอะไรก็ไม่รู้อะ ปุ้งปุ้งปังปัง แล้วก็ หลับ หลังจากนั้นก็ ถึงรู้ว่า เชื้อ ค่อนข้างแรงไม่ได้เข้าใต้ปอด เพราะฉะนั้นเคสผมจะนอนคว่ำไม่ได้ เข้าหัวปอด ข้างบนลงมาอย่างเร็ว และเขามีชีวิตค่อนข้างเร็วมาก ก็เลยกลายเป็นที่มาของวิกฤต ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นห้องความดันสูง ก็ขึ้นไปอีก สองสาม ชั้น คือนี่คือความดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้อง ให้ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในการถ่ายออกซิเจนในปอดให้ได้ เพราะว่าปอดไม่ทำงาน ฝ้าเต็มหมด ก็อันนั้นก็คือวิกฤตจริงๆครับ ก็ สุด ทุกอย่าง นะฮะ ก็หลายคนก็ คือฟาริอะไรพวกนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลย นะครับ ก็ สุดท้ายก็ได้ยาตัวหนึ่ง ให้ไว้เป็นความรู้เรมดีซิเวีย นะฮะ เป็นยาที่ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เป็นกรณีก็โอเคครับ ให้ยาตัวนี้ต้องอยู่บนเตียง นิ่งๆ วันละสองชั่วโมงครึ่ง ต่อเนื่อง เจ็ดวันห้ามกระดิก ตัวนี้คือยาสำหรับคน ที่ไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองเลย ไอ ซี ยู หนักเท่านั้น กรณีจำเป็น เพราะ side effect เยอะมาก แต่ผมเลือก เพราะว่าผมไม่มี choice ผมกลืนยาไม่ได้แล้ว แล้วยาตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าหายากมาก ผมยังโชคดีที่ นะฮะ ไปมีหากันมาจนได้ แล้วก็ ถ่ายพลาสมาด่วน หมอบอกให้พูดได้ครับ ให้ฝึก ก็มีการให้พลาสมา เป็นการรักษาที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ไปเอาพลาสมาที่มีเชื้ออินเดียที่ยังเป็นๆอยู่ มาดับดูดูนะฮะ ก็ใช้เวลาไปสามชั่วโมง เอามาเวฟแล้วก็มา ยัดเข้าทางเส้นเลือดดำ ทีละดอก แล้วก็เฝ้าดูว่า anti ไหม ถ้า anti ก็ ก็ก็ล้มเหลว ก็อาจจะถึงแก่ชีวิต โชคดีที่แบบไม่ anti ค่อยๆเข้าทีละนิด ครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะฮะ ไม่ง่ายฮะ สั้นๆ แล้วก็ตอนนี้ฉีดยา อยากจะเปิดให้ดูจังเลย เต็มท้องเลย ผลจาก ตัวช่วยตัวนี้ เป็นยาพิเศษนี้ที่มันจะทำให้ลิ่มเลือด แล้วก็อะไรใดๆเนี่ยมีปัญหาทั้งตัว อันนี้เดี๋ยวค่อยรักษากันทีหลัง หมอบอกไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ เลือดผมไม่ค่อยโฟลว์ ก็ต้องฉีดยาที่ หน้าท้องทุกวัน ค่อนข้างเจ็บอันนี้อันนี้เจ็บจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันเวลาฉีดมันขยับไม่ได้ ต้องเข็มลึกๆกิจกรรมตอนนี้นะครับเริ่มลดระดับไฮโฟลว์ ลงมาเพื่อเลี้ยงปอด เจอกันคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายใจเองได้บ้าง แต่ว่ายังไงอันนี้ต้องใช้แต่ถ้าอยากจะเทสความเหนื่อย ดึงออกปั๊บก็จะเหนื่อย ชีวิต ตั้งแต่เข้ามาจนวันนี้ ตั้งแต่นั้นผมยังไม่ได้เคยไปอาบน้ำ ชีวิตผมมีแค่นี้ มีผ้าสองผืน ตอนนี้นะครับ หลังจากลุกขึ้นมานั่งได้แต่ว่าแต่ก่อนนี้นั่งไม่ได้ก็ใช้นอนตะแคงไปมา มีผ้าสองผืน ผืนหนึ่งสำหรับเช็ดหน้าเช็ดหัว อีกผืนหนึ่ง สำหรับเช็ดตัว หรือเช็ดอะไรก็แล้วแต่ เป็นครั้งแรกที่ ทำทุกอย่างบนเตียง ไม่อายเลยครับทุกอย่าง ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่เตียงแค่นี้ จะถ่ายจะเถยอยู่บนนี้หมด ทุกอย่างอยู่แค่นี้หมด ผมบอกเลยมันเป็น มันเป็นเวลาที่เป็นของผมจริงๆ ที่ทำให้ผมเข้าใจว่า สุดท้ายมันมีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆผมอยากจะให้ดู ทุกอย่างต้องอยู่แค่เอื้อม มีน้ำ มีคอมฟอร์ต มี แต่ตอนนี้ เขาให้นั่งได้แล้วถ้าจะไปถ่าย เขา มีออกซิเจนข้างอีกตัวหนึ่งติดตั้งให้ผมตรงนู้น และให้เฉพาะถ่ายแต่ต้องคอยดึง Emergency ไว้ตลอด แล้วก็คุม คุมตัวนี้ให้ตลอดเวลา ซึ่ง ผลการคุมออกซิเจนตอนนี้ก็ถือว่า ถือว่าดี นะฮะ มีตกลงไปบ้าง เหลือแปดสิบห้า แปดสิบสี่บ้าง นะฮะจะพยายามรักษาสภาพให้ได้ เก้าสิบสี่ให้ได้ เพราะว่าถ้ายัง ต่ำมันก็ยังหายใจยากครับ ทุกวันนี้ก็ยังคงต้องฉีดยา วันละสี่เข็มนะครับ สิบโมงครึ่งสองเข็ม สี่ทุ่มสองเข็ม ฉีดหน้าท้อง ตอนหนึ่งทุ่ม แล้วก็ ฉีดอะไรเข็มก็ไม่รู้จำไม่ได้อาจจะเป็นพวกแอนตี้เซปติก ยาละลายลิ่มเลือด ครับ ก็นี่คือ วิถีชีวิต ตอนนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้จะมีเอ็กซเรย์ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ เช็คทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตเดี๋ยวเวียนหัว <coughs> หมอประเมินไม่แน่ใจว่าให้อยู่อีกสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า อย่างน้อย ได้คุยกับคุณหมอ คือการรักษาโควิดนี่เราจะไม่เจอหมอเลยนะครับ ไม่มีใครเข้ามาในห้องผมเลย ยกเว้น พยาบาลใส่ชุดคนเดียว เพราะฉะนั้น จะได้แต่คุย คุณหมอทุกแผนกหัวใจเลือดปอด โควิดก็จะโทรมาคุยโทรมาคุย แล้วก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลเอามาให้ฟัง ให้กำลังใจ แต่ผมสู้ครับ ก็จะไม่รู้เท่าไหร่น่าจะ น่าจะอยู่ ผมว่าอย่างน้อยๆ ได้แอบถามแล้วก็ น่าจะถึง อีกเป็นสัปดาห์ อย่างน้อยก็ จะเขาจะประเมินอย่างเป็นทางการวันจันทร์นี้ครับ ว่าจะปรับยังไงต่อ แล้วก็อาจจะถึงประมาณปลายปลายเดือนครับ ประมาณปลายเดือนแล้วก็ยังออกไปใช้ชีวิตปกติไม่ค่อยได้นะครับ ทำงานได้เท่าที่ทำ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า ผมอยากทำงาน ผมคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ต่อให้ไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันมีเวลาที่มีค่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลย จะเริ่มทำงานตั้งแต่ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป โดยที่ใช้ตรงนี้ทำงานเท่าที่ทำได้ ซึ่งคุณหมอเห็นด้วยว่าเป็นการฝึกปอด ไปด้วยแต่จะไม่ให้ออกไปข้างนอก เพราะว่าตอนนี้เยื่อปอดข้างนอกเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหา เขาไม่ให้โดนควัน แล้วก็ คนที่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยไม่ได้เลยผ่านมาไม่ได้ไม่ควร ก็ตอนนี้มีปัญหาอีก ต้องปรับสภาพบ้าน กำลังให้คนเปลี่ยนห้อง เป็นห้องแบบ อ่าเป็นห้องมีออกซิเจน เป็นห้องมีออกซิเจนแต่ตอนนี้ทั้งประเทศไทย ซื้อเครื่องออกซิเจนไม่ได้ครับ ให้ให้เจ้าหน้าที่ไปไป standby คือทุกออนไลน์ก็ไม่มีฮะ นะฮะก็ต้องติดตั้งเครื่องออกซิเจนไว้ที่บ้าน คงต้องใช้ชีวิตกับออกซิเจนไปพักใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็เลยคิดว่าเออเราจะเริ่มทำงานเพราะว่าเป็น ก็เป็นห่วงลูกน้องครับโรงงานผลิตสินค้า บริษัททุกคนก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป ก็ จะได้ มีเงินใช้กัน ดูแลตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ สิ่งที่อยากจะทำเลยตอนนี้ ผมได้เปิดโครงการขึ้นมา <coughs> เลี้ยงแมวได้ครับ น่าจะได้นะฮะ ผมไม่ได้เปิดโครงการขึ้นมา จากการที่ผมนอนนิ่งๆ ตั้งชื่อโครงการว่าณวัฒน์เพื่อคนไทย จากนี้ไปนะครับ ผมจะทำทุกอย่างแบบ ธรรมดาผมเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์ ตั้งใจอยู่แล้ว แต่มันจะมากกว่าเดิมเยอะมาก และ ตรงไปตรงมามากขึ้น และจะไม่ยอมให้ใครรังแก ไม่ว่ารังแกตัวผมหรือใคร ที่เสียเปรียบ แล้วก็จะช่วยเป็นกระบอกเสียงทุกอย่าง จะขอโอกาส ที่ทุกท่านเมตตาผม เอาต้นทุนตรงเนี้ย เพื่อจะใช้ในการพูด หรือทำอะไรเป็นรูปธรรม เราจะไม่ง้อใคร เราไปบอกรัฐบาลทำอะไรก็ไม่ทำ เราจะทำ เพราะฉะนั้นนี่คือเจตนารมณ์จึงตั้งโครงการณวัฒน์เพื่อคนไทย จะเริ่มต้นพรุ่งนี้เลยนะครับ จะแจกอาหาร เอาง่ายๆก่อน ความหิว ผมไม่ได้กินข้าวมานานมาก เพิ่งได้กิน กินแต่ไข่ต้มบด ผมรู้ว่าคนไม่มีกินคือไม่มีกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเอาเงินส่วนตัวเริ่มต้น เมื่อ เมื่อเช้าตื่นมาตอนเช้า ผมเปิดบัญชีออนไลน์ผมใหม่ เอาเงินผมใส่เข้าไป เรียบร้อย <coughs> พรุ่งนี้ เริ่มจากอาหาร หกร้อย ชุด เดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปมาให้ นะ แล้วจะทำอย่างนี้มากขึ้นทุกวัน แล้วจะหายาฟรีหาทุกอย่าง ไม่ต้องสนใจใคร เราจะทำ นะฮะ แล้วเราก็จะเรียกร้อง ความยุติธรรม เราจะ พยายามต่อต้าน นายทุน ที่กินรวบ อย่างอาหารนี่ผมให้ชาวบ้านทำหมด ซื้อผักหญ้าของชาวบ้าน ไม่ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ซื้อ ซี พี ไม่สนับสนุน ไม่ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้พิกัด รามอินทรา เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ว่า อาหารจะไปลงแถวไหน ขออนุญาตไปลงนะครับ และเดินมาหยิบด้วยตัวเอง เพราะว่าเพื่อให้หลีกเลี่ยง คน คือทุกคนต้องเซฟ เอาเฉพาะที่หิวและจำเป็น ต้องไม่พบปะกัน รักษาระยะห่าง นี่คือโครงการแรก ที่พรุ่งนี้จะเริ่มทำเลยทันที นะครับ แล้วก็ ผมก่อนไลฟ์ผมได้คุยกับผู้ใหญ่ คือโรงพยาบาลผมขอเขา เตียงมันไม่มีแล้ว สำหรับคนที่เป็นโควิด ต้องมีที่รักษา ผมทำดีที่สุดแล้วผมส่งคนไข้มาเยอะ ผมได้โควต้า ได้เท่านี้จริงๆ ใครจำเป็นสุดๆ เท่าที่ช่วยได้ คือ ผมมีให้วันละห้าเตียง ห้าเตียงจริงๆครับ ติดต่อที่แอดมิสแปนนะ มีผู้ช่วยผมทั้งทีม ตอนนี้ผมจ้างคนมาช่วยเยอะเพิ่มขึ้น อีกห้าคน วันละห้าเตียง ผมเห็นมันเด้งมาตลอด ผม ผมแทบจะไปกราบเขาเลย เมื่อกี้เขา confirm มาแล้ว เขาบอกเห็นความตั้งใจของคุณ ผมรับผิดชอบนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน ได้แค่วันละห้าคน จนกว่าจะหาย สองวันก็สิบคน สามวันก็สิบห้าคน มันไม่มีจริงๆครับ มันไม่มีจริงๆ อันนี้คืออยู่ในโครงการณวัฒน์เพื่อคนไทยเหมือนกัน ผมจะแยกทำโครงการเป็นโครงการส่วนตัวนะครับ ไม่อยากให้ไปยุ่งกับบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นว่าสนับสนุนกัน ก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับ เพราะว่าเราทำงานร่วมกับที่ออฟฟิศ น้องแอดมินปักเลขที่บัญชีเลย คนที่สบายใจสามารถร่วมบุญด้วยกันได้ ถ้าเชื่อในความซื่อสัตย์และจริงใจ สบายใจ แต่ถ้าไม่สบายใจอย่าทำครับ เพราะว่าผมจะเอาบัญชีไปไว้กับสรรพากร ให้เขาเก็บไว้ดู บาทหนึ่งผมไม่คิด ผมมีสมอง ผมมีวิธีหาเงิน ถ้าเกิดผมขายของก็ซื้อของผม ผมก็เอากำไรไปช่วยอีก จากนี้เป็นต้นไปเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ ความเป็นมนุษย์สำคัญกว่า อย่าให้ใครมาเหยียบย่ำ อย่าให้ใครมาทำให้รู้สึกแย่ถ้าเกิดแกอยากช่วยก็โอนมาได้นะครับ น้องแอดมินปักหมุดเลขที่บัญชีให้พี่หน่อย พี่พิมพ์ไม่ได้ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำเพื่อให้คนไทยเลิกถูกเอาเปรียบ บัญชีนี้เป็นบัญชีผมคนเดียว ผมรับผิดชอบ ฟังวันนี้แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐาน ผมรับผิดชอบ ผมขอให้ทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ ผมอยากให้ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือเจ้าสัว ซีพี ผู้ที่มักจะกินรวบประเทศบริจาคให้ผมหนึ่งร้อยล้านบาท ลงบัญชีนี้เร็วที่สุดครับ ขอหนึ่งร้อยล้านบาท เพราะคุณร่ำรวยจากคนไทย แล้วคุณก็สนับสนุนรัฐบาล ในหลายกรณีคุณได้สัมปทานเยอะ ผมจะเอาทั้งหมด เป็นสะพานต่อ เพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ ผมขอให้ เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วยบริจาคเงินให้โครงการผม หนึ่งร้อยล้านบาท ผมจะตามมาทวง เพราะเงินแค่นี้น้อยมาก สำหรับสิ่งที่คุณได้จากคนไทย เพราะฉะนั้นผมจะรอเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ที่ทำให้คนไทยลำบากและหมดอาชีพไปเยอะขายของไม่ได้ ถึงเวลาที่คุณต้องคืนครับ อันนี้เป็นคำวิงวอน เป็นคำขอนะครับ จะให้ก็ได้ ไม่ให้ก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ที่ผมอยากจะขอ หวังว่าคงจะถึงเจ้าสัว หนึ่งร้อยล้านบาท มัน มันน้อยมาก หนึ่งร้อยล้านบาทมันน้อยมาก สำหรับค่าความเป็นมนุษย์ของคนไทย ต่อไปนี้คนไทยจะต้องพึ่งตัวเอง อย่าให้ใครผูกขาด เราต้องช่วยซื้อของชาวบ้าน ผมยืนยันอีกครั้งว่า ผมรอหนึ่งร้อยล้านบาทจากเซเว่น โอนเข้าบัญชี โครงการณวัฒน์เพื่อคนไทย สำหรับท่านไหนที่คิดว่า สิบบาทได้ ห้าบาทได้ ตามอัธยาศัยครับ ตามเลขที่บัญชีได้เลย ความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่การันตีอนาคตของพวกเรา จากนี้เป็นต้นไปเราจะเดินทางแบบชัดเจนครับ ก็คุยกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีใครจะถามอะไรก็พิมพ์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณจริงๆ ถ้าสมมุติว่าค่ำๆดึกๆนะฮะ เกิดมีแรงเหลือ อาจจะมาไลฟ์พูดคุยขายของก็เป็นเรื่องธุรกิจนะครับ ชีวิตผมต้องทำหลายอย่าง แต่ต้องปรับชีวิตค่อนข้างเยอะ <coughs> เพราะธุรกิจก็ต้องทำ ลูกน้องก็ต้องดู โรงงานน้ำพริก โรงงานเซรั่ม ไม่ได้ ตอนนี้แย่ นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างแย่ พนักงานก็อยู่ครบ แล้วออฟฟิศอีกสามตึกก็อยู่ครบ ทุกคนผม อยู่ในโหมด เราต้องดูแลเขาอย่างดี เราพึ่งใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเราครับ ต่อไปนี้ให้จำโครงการนี้ไว้ครับ ณวัฒน์เพื่อคนไทย แล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่าน นะครับ เพราะว่า แพทย์บอกว่าให้ได้ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมง จริงๆแล้วอยากคุยต่อคิดถึง แต่ว่ามันเดี๋ยวผิดกติกาที่ขอไว้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์เจอกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหมอบอกว่า คงต้องอยู่อีกพัก เพราะฉะนั้น คงต้องปรับวิธีการทำงาน เป็นทั้งทำธุรกิจ ทำการกุศล การต่อสู้เพื่อทุกๆคน มันจะไปเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจัดรายการ ให้ทุกคนมีความรู้ ให้ให้ทันคนในทุกๆวันนะ ถ้าอยากดูกดหัวใจไว้ เผื่อพรุ่งนี้จะมา มาวันละครึ่งค่อนชั่วโมงก็ยังดี อยากให้ความรู้ เดี๋ยวผมไปนอนอยู่บนเตียงไม่มีอะไรทำผมหาความรู้ไว้ให้ นะครับ ผมหาความรู้ไว้ให้ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสำหรับทุกๆกำลังใจ ก็ คงอยู่โรงพยาบาลไปอีกพักหนึ่ง เลี้ยงจนปอดได้ โอเคนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกซิเจนตกลงมา ต่ำกว่า ต่ำกว่าเก้าสิบไม่ดีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใครใครใคร ช่วงนี้เศรษฐกิจลำบาก แต่ถ้าใครไหวก็ขอบคุณครับ